สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่ เดี๋ยววันนี้พี่เพชรจะพาไปเลาะ เราไปเลาะกันดีกว่า เห็นไหม ตอนนี้พี่เพชรอยู่ริมคลองเด้อ ฟ้าก็ยังมืดๆ ครึ้มๆ อยู่ นี่ อยู่ริมคลอง ขับรถเลาะตามริมคลองอยู่นี่ เห็นไหม พี่เพชรก็มาซื้อกาเด้อ ถามว่าพี่เพชรมาทำไมมาซื้อกา เขามาซื้อกาในหมู่บ้านก็เลยทำคลิปให้ดูหน่อย ตกหลุม เดี๋ยวมาดูตอนท้ายคลิปว่าพี่เพชรซื้อกาอะไรไป ทำไมต้องมาซื้อกา <coughs> I love you นะ นี่เลียบคลองน้ำเด้อนี่ เห็นไหมนี่ น้ำก็เต็มคลอง ผักกระจูดก็อยู่ในคลองนะ เห็นไหม บรรยากาศเช้าวันนี้ก็สดใส มีความรู้สึกว่าตอนนี้นะ มันมีลมโชยมา 2 วันแล้ว เป็นลมคล้ายๆ กับลมหนาวอะไหม นึกภาพออกปะ แต่ว่าอยู่ในหน้าฝนอยู่เด้ แต่ว่าบรรยากาศก็ยังหน้าหนาว แบบประมาณลมหนาวมาสัมผัสได้ อ้าว สวัสดีครับ นั่นแหละ มันเป็นบรรยากาศหน้าหนาว เอ้ย หน้าฝนอยู่ตอนนี้ แต่ว่าลมหนาวมันมา มันสัมผัสได้ถึงอากาศว่าอากาศกำลังสิเปลี่ยนตอนนี้นะ สิเข้าหน้าหนาวแล้วมั้ง ลมหนาวเย็นจ่อยๆ แล้ว เห็นบ่พุ่นนะ นู่น ตอนนี้ก็วิ่งเข้าบ้านเด้อนี่ พี่เพชรมาซื้อกาในหมู่บ้าน ก็มาซื้อกา กาสามตัว เห็นบ่ ชมบรรยากาศเขาเขียวๆ งามๆ ป๊าด ต้นเขาเพิ่นไหม มีแต่ต้นงามๆ ตกหลุม นี่เห็นปะ ชมบรรยากาศ 360 องศา พุ่นน่ะ เห็นปะ นั่น เห็นไหม ดูเอาซะ เขียวงามบ่ ลมพัดวีวีพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ บุ้ย งามคักบรรยากาศ หมู่บ้านแห่งคัก หมู่บ้านแห่งงามคัก นี่ ตอนนี้เราก็เข้าบ้าน ไปรับกามาเข้าบ้านแล้วเด้อ นี่ ถามว่าพี่เพชรไปซื้อกาในบ้านมา กาหยัง ขอเฉลยแล้วกัน กาแฟ ไปซื้อกาแฟมาเด้อ นี่บรรยากาศเราประมาณนี้ละ พาเบิ่งท้องนา เดี๋ยววันนี้ก็วันแม่เนาะ วันนี้เนาะ นี่พี่นัทก็โทรไปหาแม่เรียบร้อยแล้วแหละ คุยกับแม่เรียบร้อยแล้ว โอ้ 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 อะ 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 โอ้ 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 เพลงไหม เพลงเป็นร้องไหม ร้องเนี่ยเป็นร้องได้ โอ้ อะ อะ โอ้ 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 พะนะ นี่มาแล้ว เราก็มาถึงแล้ว ค่อยไปซื้อกามา นี่ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปให้พี่เพชรกับพี่นัทเด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย